ไปห้องผ่าตัดแล้วนะคะ บอกเลยว่ารายการที่ทำในวันนี้นะคะโหเยอะมากๆค่ะ เขียนประมาณ สามบรรทัดยังไม่พอ ประทับใจในเรื่องของงานบริการแล้วก็ฝีมือคุณหมอ ปีนี้ก็เลยต้องตามติดนะคะ มีความ royalty ค่ะแม่หมอมาทำรอบนี้คือ full option มาก คือเซ็ตใหญ่มากนะ มีในเรื่องของการดึงหน้าทำ Endotine การแก้จมูกนะคะ ก็เซ็ตผิวด้วยนะคะ เพราะว่าผิวของเราทำไปรอบที่แล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเราก็อยากทำต่อเนื่องค่ะ ช่วงนี้มีเวลาก็เลยมาจัดเต็มที่นี่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็มีกังวลบ้างตื่นเต้นบ้าง แต่พอมาคุยกับคุณหมอแล้วเคลียร์ชัดทุกอย่างคุณหมอคืออยากให้เราสวยขึ้น เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นดังนั้นเราก็เลยปล่อยจอยไปกับคุณหมอเลยค่ะ
วันนี้คุณต๊อกแต๊กนะคะ ก็มาทำสวยที่นานาครบชุดมากๆ เต็มแบบว่าถ้ากลับไปไม่สวยเนี่ย ไม่ได้แน่นอน วันนี้คุณหมอโชเวยอกจุนนะคะ แล้วก็คุณหมออียอนจี คุณหมอบอกว่าถ้าไม่สวยนะคะ ไม่ให้พี่ต๊อกแต๊กกลับไทยแน่นอน
ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ตื่นเต้นเบาๆค่ะ แต่ว่าก็สู้ค่ะเพื่อความสวย
ยังไงคะ สวยขึ้นไหมทุกคน หน้าละมุนขึ้นสุดๆ ค่ะ หลังจากเอาสารเหลวออก ดึงหน้าดึงคอแก้จมูก Endotine เติมไขมันสเต็มเซลล์หน้าเด็ก ดูดไขมันหน้าเหนียง ทำผิวนานะ สองพันยี่สิบห้า ปังไหมคะทุกคน